นิทานเรื่องชีวิตของยุง แต่งโดยวิมลพันธ์จันคำ ณ บึงน้อยใกล้ป่าใหญ่ ชีวิตเล็กๆกำลังเริ่มต้นขึ้น แม่ยุงยูนาบินวนเหนือน้ำเธอกำลังหาที่วางไข่ ที่ปลอดภัยสำหรับเขา ยูนาได้วางไข่เล็กๆไว้เป็นแพเล็กๆบนผิวน้ำ ลูกๆของแม่จะได้เติบโตที่นี่เธอคิด ไม่กี่วันผ่านไป ไข่ฟักกลายเป็นลูกน้ำ พวกเขาว่ายน้ำดุกดิกสนุกสนานในโลกใต้น้ำ เวลาผ่านไป ลูกน้ำกลายเป็นตัวโม่ง หรือดักแด้ พวกเขานิ่งขึ้น และกำลังเตรียมพร้อมเปลี่ยนร่าง แปลงร่างแล้ว ยุงน้อยตัวใหม่โผล่พ้นน้ำ เธอชื่อน้อยนา เธอกระพือปีกเบาๆ ก่อนจะบินเป็นครั้งแรก น้อยนาออกไปเรียนรู้โลกภายนอก บินไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้ พบเพื่อนใหม่อย่างผีเสื้อ เต่าทองและแมลงปอ แมลงปอเตือนน้อยนาว่าให้ระวังอย่าเข้าใกล้บ้านคน เพราะยุงที่กัดคนอาจทำให้คนป่วยเป็นไข้เลือดออกได้ น้อยนากลับมาที่บึง เธอวางไข่เป็นแพเล็กๆ ไว้เหมือนที่แม่เคยทำ วัฏจักรชีวิตของยุงหมุนเวียนต่อไป หนูหนูรู้ไหม ถ้าเรารู้จักวัฏจักรของยุง เราก็สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ด้วยนะ